สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง <laughs> ทุกทุกท่านครับผม สวัสดี เออครับนี่เดี๋ยวพอกหยาสิพามาเบิงครับย้ายแป้งแล้วพี่น้องเอ่อมะกุดมันเหลืองครับบัดนี้แปลงนี้พื้นที่ห้าไร่นะครับ เอ่อ เฮาออกไปแล้วสองรถนะครับ จากแถบทางนี้นะพี่น้อง เอ่อ นี่ครับสิพามาเบิง เอ่อสายทีครับ <laughs> สำหรับพี่น้องท่านใดที่มาปลูกทีนะครับอันนี้เป็นมันเหลืองหน่อยนะครับ เอ่อนี่ปลูกทีทีมากนะครับ <laughs> หัวดกดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ สภาพหัวก็สี <laughs> ประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่มีแต่หัวมันพี่น้องเอ้ยดึงขึ้นมา ไอ้ลักษณะการปลูกที่ก็สิอยู่ประมาณจักสี่สิบเซนแหละครับต้นหนึ่งต้นหนึ่ง <laughs> พี่พี่ที่แล้วพันมันหลายแฮงครับเอ่อ <laughs> ก็บ่แม่นนะครับก็ตั้งใจปลูกส่ำนี้นะครับ เพื่อลองเบิ่งนะครับ เฮาสิมีที่แล้วก็ห่างนะครับ ปลูกทดสอบเบิ่งนะครับ สรุปแล้วพี่น้องมักแบบใดก็ ติดตามเอ่อเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ของ พ่อของหญ้านะครับก็สิเห็นนะพี่น้อง ว่าโตโตปลูกห่างเป็นจั่งใดปลูกที่เป็นจั่งใดระยะส่ำใดส่ำใดเป็นจั่งใดนะครับ เข้าไปเบิ่งนะครับผมเอ่อตัวนี้ก็สิอยู่สี่สิบเซนนะครับ แต่ว่าระยะร่องนี่ก็ เมตรยี่สิบครับ โดยประมาณนี่ครับเอารถคันนี้ ยกล่องนะครับ เสียบเอาใส่ใส่ก้นเสียบเอานะครับ ตัวนี้นั่งกระบะเสียบเอาเทื่อละสามข้องนะครับ เอ่อก็ผลออกมาก็สิประมาณนี้ครับ ก็จักมันสิเกิดนำหยังแหน่นะครับ อาจสิเกิดนำปีนี้นำนะครับฝนฟ้าอากาศเป็นบ่บ่แนวใดล่ะน้ำหลายเกินไปหรือจั่งใดครับหรือ หรือว่ามันถี่เกินไปบ่หรือจั่งใดล่ะครับ <laughs> พี่น้องเอ่อ หัวน้อยๆนะครับนี่น้อยๆเล็กๆจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็เหงาหนึ่งก็หลายหัวอีหลีอยู่ครับ แต่ว่าก็ ก็ก็บ่ใหญ่นะครับ นี่ครับซุมยังบ่ทันตัดลำก็มีนะครับ ที่แห้งนะครับ พี่น้องสี่สิบเซนครับ ระยะร่องก็สิประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบครับบ่เกินเมตรยี่สิบตัวนี้น่าจะอยู่แถวเมตรสิบหลายกว่านะครับ ก็ เฮาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับก็ได้ใช้เอ่อรถน้อยนะครับ ตัวนี้ใช้รถไถมินิเฮานะครับ เข้ามา ดึงลงแล้วก็สาดกบคืนนะครับ ก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ก็ลักษณะดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแถบบ้านพ่อกอหญ้าสิประมาณนี้ นอกจากขึ้นไปทางภูเขาทางพูนที่พ่อกอหญ้าปลูกไว้หลายๆแปลงนะครับฝั่งนั้นจะเป็นดินทรายนะครับ หัวมันก็จะค่อนข้าง ถ้าเฮ็ดดีๆนะครับ หัวมันค่อนข้างดีนะครับ ก็ มาพาพี่น้องมาเบิ่งล่ะครับว่าเอ่อปลูกที่ส่ำนี้หัวจะออกมาจั่งใดนะครับเอ่อแต่ในความรู้สึกพ่อกอหญ้าก็คิดว่ามันถี่เกินไปแล้วครับ และอาหารก็สิน่าจะบ่พอเพิ่นนะครับ เนื่องจากถี่แล้วมันผัดเกิดสู่ต้นพี่น้องเอ้ยบาดเทื่อนี้ ถี่แล้วผัดเกิดเบิดครับ สิรกถิ้มก็จั่งใดอยู่ก็เลยปะไว้เลยครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาแบบนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกถี่โพด ก็แล้วแต่นะครับพี่น้องบางท่านก็บางพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับก็บางที่ก็ปลูกถี่จั่งซี้ก็ได้หลายก็มีนะครับหัวก็ใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ดอก แต่ว่าของเอ่อพ่อกอหญ้าได้ส่ำนี้นะครับ <laughs> หัวน้อยน้อยพี่น้อง เอ้า เฮ็ดจั่งใดมัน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 ผิดแล้วเดะครับเนาะปีนี้เดี๋ยวเอ่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เราแก้ตัวใหม่ครับเราก็จะปลูกขยับออกนะครับ ก็สิขยับออก อยู่ที่เมตรยี่สิบคูณหกสิบ หรือเจ็ดสิบเซนนะครับเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนนะครับปีนี้จะขยับออกเบิดนะครับ เนื่องจากว่ามาคิดค่าเฉลี่ยคำนวณเบิ่งแล้วนะครับจากที่เราเคยเฮ็ดมาปลูกห่างกว่านี้ก็ได้ก็ก็สิได้หลายกว่านี้นะครับพี่น้องบ่ได้จับหลายต้นครับแต่ว่าต้นหนึ่งมันก็หัวใหญ่กว่านี้มันก็ได้น้ำหนักนะครับ ซึ่งต่างจาก เอ่อหลายหัวก็ช่างดอกครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่ก็ได้จับหลายหลายเหง้าหลายกอพี่น้องเวลาจับตัดค้อนใส่ผ้าก็ต้องแม่นนานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับเราเก็บกองมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง <laughs> ค้อนตัดใส่ผ้านี่ครับโอ้ยเทื่อสิแล้วแต่ละกองพี่น้อง นี่ครับสภาพ <laughs> โอ้ ผิดผิด ผิดมาก ผิดเป็นครูครับผมเป็นประสบการณ์ <laughs> เอ่อแต่ว่าพี่น้องท่านใดมักแบบนี้ก็ลองเบิ่งนะครับ เอ่อ พ่อกอหญ้าก็สิ โอ้ก็สิน่าสิเปลี่ยนแปลงครับบ่เฮ็ดแบบนี้ <laughs> มีแต่หัวมันเด้อพี่น้องตอนซอนอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่แม่นบ่เนี่ยพู้นน่ะ กองจอดๆกันอยู่เนาะพู้นน่ะ อันต้นเพิ่น <laughs> ต้นละกีดสองขีดบ่จัก เอาครับ เอ่อพาพี่น้องมาเปรียบเทียบเบิ่งครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่มัก เอ่อระยะต้นระยะแถวจั่งใดก็ปรับใช้เบิ่งครับกับสภาพพื้นที่เรานั่นล่ะกับเอ่อปุ๋ยเคมีที่เราใส่ลงไปปุ๋ยอินทรีย์วัตถุรองพื้นอิหยังนะครับบวกประกอบกันเบิดซุอย่างพี่น้องเรา เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับให้เราได้ผลผลิตหลายๆ อ่าสุดท้ายนี้นะครับให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันของเรานะครับ ได้เงินหลายๆนะครับจากการขายมันสำปะหลังเพราะว่าปีนี้มันราคามันสำปะหลังค่อนข้างดีนะครับราคาสูงอยู่ เอ่อจากที่หลายๆปีบ่เคยได้ขายฮอดสามบาทกว่าจั่งซี้จักเทื่อนะครับขายมันลานมันรวมนะครับ เออขออวยพรให้พี่น้องซุผู้ซุคนร่ำรวยร่ำรวยครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ